โชคดี 5 อย่าง โชคที่หนึ่งว่าถึงเป็นมนุษย์ ยังไม่สุดชาติภพไปตอนนี้หนา จงเร่งรีบเรียนรู้จิตพิจารณา ทุกเวลารู้ทันทุกข์จึงสุขเอย โชคที่สองครอบครองใจพุทธศาสตร์ มากนักปราชญ์มาประชุมสโมสร ปริยัติปฏิบัติดังอาภรณ์ ด้วยคำสอนบันทึกไว้ในโลกา โชคที่สามงามสนิทมิตรที่ดี พาชีวีสีสว่างงามไสว เพราะมิตรดีสังคมดีพาสุขใจ จิตสดใสมิตรนำพากองทัพธรรม โชคที่สี่รู้ดีเพราะคำว่าพอ ไม่คดงอตามเพราะอยากปรารถนา ใช้ชีวิตแบบพอเพียงทุกเวลา หมดปัญหาสิ้นความอยากจากใจตน โชคที่ห้าปราศจากริษยา จะนำพามนุษย์สาสุขสมัย อิจฉาแล้วมายาแล้วร้อนข้างใน เพราะหัวใจมีโมหะสะสมเอย
ขออนุโมทนาบุญกับผู้สนใจใฝ่ธรรม ขอให้มีอายุ วรรณะ สุขะ พละ
โชคดี 5 อย่างคือ หนึ่ง ได้เกิดมาเป็นคน สอง ได้ยลศาสนา สาม มีกัลยาณมิตรที่ดี สี่ อ้าว กูผิดนี่หว่า